เห็นไหมมึง
สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้พบกับผมคุณได กับรายการแมทถึงเราเหมือนเดิมนะฮะ คือตอนนี้เราอยู่กับเกม LOL นะฮะ ใน rank เดี่ยวคู่นะฮะ เดี๋ยวทำไมชื่อลูเชียน <laughs> ชื่อลูเชียนน่ารักอย่างวะ ไอ้เหี้ยชื่อโคตรน่ารักอะ2 1 พอละ พอละ เอ้าไอสัตว์เวลไม่สอง
กูได้เวล มากูช่วยต่อ โทษ
ต้องเอาเลสเลยใช่ไหม
แม่งกู เออ แม่นี้ มันลูกโตบางอะ
เข้าดิ
เป็นเพื่อนกู
ได้แล้วเว้ย สัตว์ไอ้เหี้ยเฉาเกือบจะ double แล้วเนี่ย
Comfort breeds
ไม่เป็นไรเราได้ first อะไรฟังแล้วว่า อ๋อมันอัปโหลดเพลงได้
ฮะ
มันอัปโหลดเพลงได้
ตรงไหน
ลองกด ESC แล้วกดเสียงดิ
เสียง อัปเดตที่มอเตอร์ มาแล้ว
เอาให้หมดเอาให้เต็ม
มาแล้ว ฟิน
มันมีธีมอ่ะเฮียอย่างเฟี้ยว โคตรเฟี้ยวเลย
ทีมเพลงนะ ถ้ามาถึงเพลงใช่ปะ
มันมีหลายธีมเลย
ก็เห็นมีอัปเดตกับนี่เองอ่ะอัปเดตกับมอเตอร์
ไม่เห็นจะมีบอกเลยว่ามีธีมเลย
ไอ้ เอ็นของหามาก
เฮ้ยเรียบร้อยปิดแล้ว
จัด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 
นนตายยังนน
เรียบร้อยแล้ว
น้ำหนัก
ลอยแล้วนี่คือตายหรือว่าพังแล้ว
ชนะแล้ว โอ้ด้วย
ที่น่าตายเยอะไหมนน
เรียบร้อย
นะเขาตายไปเท่าไหร่ไม่รู้แล้วเขา
คือตอนนี้นนท์ได้ออกผมหน้า เขา live stream อยู่
อัพไปแล้ว
กูเวล6ไม่เชน กูรู้6ยีหาย ก็มีตีมเองอ่ะ
จะเหยียบทำไม
ตาย
ไอ้เชิญมันโล่ไว้เหี้ย และเลงเก้าเลงสองใช่
ดีก็เน่า
ไม่น่าไปยัดไอ้นั่นเลย ไม่เน่า โหลูเชียน สายเกิด อะไรคือเลียวหน้าได้ มัน rank ทีมในฝันเลยมาก ต้องการ ฝั่งนู้นแม่งอย่างบางไอ้เหี้ย แป๊บแป๊บตาย ไอ้ลูเชียนอ่ะอ่ะอ่ะ ไอ้ลูเชียนอ่ะ อ่ะ อ่ะ จริงๆน่าจะพลิกเกมได้เลย ได้อยู่ได้ ดีเหอะพิง บอกแล้วไฟนี้พลิกเกมแน่นอน แต่ไฟนี้ทำไมเรานำพิงเขาดงหญ้าเปลี่ยนนิสัย ไม่ผ่านโปร
หัวหน้าหมูอ่ะคุย
ดีแล้ว
ไปช่วยหน่อยไอ้ห้าไอ้
รอตายแฟนในสัตว์ มันมาแล้ว บวกเลยแล้วกันเฮีย ตายอย่างรวดเร็ว
เอาโบเอาโบ
อีกดิพิง
เฮ้ยมาดิเคนก็มา เคนก็มา
เป็นตาตรงหน้าพิงเดี๋ยวเขาช่วย เอาตัวอื่นก่อนไม่เอาตัว
เดี๋ยวสักพักซีท่าน่าจะกระโดดเข้ามาใช่ไหม
เฮียนี้ได้ไหม เป็นตามไม่ได้นะ เข้าไหม
แล้วก็ดูดิ เฮ้ยอย่าให้กูตายอย่าอะไรวะ
อะ
Their heads will adorn my wall.
มันคิดว่ามันจะรอด ปึกเอา
มันรอด
ชิ้นนี้เอา
มันรอด
สองตัวเลย
มัน
ขอตามไปแบบนึง
นี่พวกครัวไม่เอาแล้วลาก่อน
เสร็จละ อะ ไปทับเลยครับ
Walk the killer's
ไอ้เคนยังไม่รู้ตัว เฮ้ย กูโดนเอาตลอดเลยวะเนี่ย
สัตว์ เห็นดังรัวๆ
<laughs>
จบเลยแล้วกัน โอ้ ติดเมื่อกี้ติดปั๊บหยิบโคตรแรง ต้องสั่งไว้2-2
ล็อก
เหี้ย
โซ่
ทำไมทอนเขาป้อมวะ
ไม่เหลือไว้
จบเลยแล้วกันไอ้เหี้ยไม่เอา
เรียกจบเลยจบเลย
ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์
มันจบไม่ได้
เอ้ยรอ
นึกว่าจะ เหมือนแบบต้องมา โห
จีครับผม
ข้อจีจีสำหรับ BKT กูโปรไงตาย เห็นไหม
สวัสดีทุกท่านด้วยนะ